ได้หยังกิน
ข้าวกับแจ่วเลยเฒ่า ข้าวกับแจ่ว ตำบักถั่วเล่นซื่อๆ บ่มีแนวแซ่บปานใดดอกมึง กินหยังก็กินโลดเถาะ
กินหยังก็กินตั๊ว
น้ำพอหนึ่งเดียว ตำบักถั่วก็กินได้อยู่
ข้อยสิบอกหยังเจ้าเด้อเฒ่า ตาพัดข่อยมาเอากับเจ้า มาอยู่กับเจ้าเนี่ย ได้ลูกสองคนนี่ เจ้านี่เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยเด้สำหรับข่อย
ว้าว
เฮ็ดให้ครอบครัวอบอุ่น มีกินมีอยาก มีแนวกินแนวใดแนวใดแซ่บก็บ่แพงกับลูกกับผัวเด้ แนวกินแนวใดแซ่บแนวใดนั่นเนี่ย เอาออกมาให้ผัวกินเลยเด้
ฮะ
เจ้านี่เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลย แม่ข่อยแล้วก็ว่า
ติ ย่าก็ย่องเจ้า
บ่ขี้ถี่แนวกิน เงินก็บ่ขี้ถี่ เจ้านี่เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยเฒ่า
โอ้ ยังหันสิเฒ่า
นี่ข่อยเป็น มาเป็นผัวเจ้าอยู่
เอานี่มีส้มผักอยู่เด้เฒ่า ส้มผักก็มี บ่ได้มีแต่แจ่วเด้
เจ้านี่แน่นอนอีหลี สมพอไทยกลุ่มไทยกวงเพิ่นว่ามาผัว
ระวังหั่นล่ะเฒ่า
แม่นคือเพิ่นว่าอีหลี
ย่าก็ย่องเจ้า
เจ้านี่เป็นคนดีค่ะ อีหลี เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลย
หลวงพ่อ
แน่นอนเลยเจ้า
ทำไงได้อเฒ่า
เออ โอ้ย ยังมีแต่แนวแซ่บๆ แนวใดแนวกินแซ่บแนวใดเจ้าบ่เคยแพงกับลูกกับผัวเด้ เจ้านี่เอามาหามาให้ลูกให้ผัวกินเลยตลอดเลยเจ้า
เฒ่า ส้มงัว
ส้มงัวก็มี
ห่อใหญ่ใหญ่กว่าคันมื้อเช้านี่ พอดีพอดี คำใหญ่เฒ่า <laughs> ข้อยรู้ว่าเจ้าสิมักนะ ข้อยก็เลยเฮ็ดไว้
มักอยู่ ส้มงัวข้อยก็มัก แซ่บ เจ้าก็เฮ็ดแซ่บส้มงัว
ลองชิมเบิ่งเฒ่า
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่พ่อ ข้อยก็ว่าแซ่บอยู่ ส้มผักก็แซ่บ ข้อยฮู้ว่าเจ้ามักแน่เลย มาพ่อหามาให้กินเลยเนี่ย
อย่างนี้แม่งๆ ความกว้างเพิ่นย่องเจ้าอีหลี
ย่าก็ย่องเจ้า
ผู้ใดเพิ่นก็เว้าให้ข้อยฟัง ข้อยก็ละ โอ้ย ข้อยละปลื้มอกปลื้มใจ
เนี่ย
ที่ได้เจ้าเป็นเมียยังมา
Yes.
ให้มันดีคักเด้อเมียข้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันก็ภูมิใจเนาะเฒ่า
แม่น ผู้ใดเห็นเขาก็ภูมิใจ ข้อยก็ภูมิใจใน
ตัวเจ้า เปลือกเขามีไงเฒ่า เปลือกเขามีไงเฒ่า
แซ่บเฒ่า จังซี่จังคือคนฮักกันเพิ่นว่า
ข้อยบ่ฮักเจ้า
ผัวกับเมียอยู่นำกันมันยังจังซี่ล่ะ
ข้อยสิไปฮักผู้ใดเนาะพ่อ
แนวใดแซ่บ แนวใดแซ่บ หามาให้ผัวกิน แต่งมาให้ลูกให้ผัวกิน
ผมว่าคุยกับเขาอย่างนั้นเนาะ
จังซี่แหล้วเจ้า พ่อแม่สอนมาดีอีหลีเจ้านี่เนาะ
บ่ได้กินง่ายๆ เด้